สวัสดีครับพี่เชษครับโอ้นี่เหลี่ยมตัวนี่ได้พ่อมาเลยปะเนี่ย
ครับ <laughs>
ลูกชายของใครนะฮะ
วันวิเศษครับลูกบ้านใหญ่
วังวังวิเศษลูกบ้านใหญ่เป็นหลานแสงหิรัญ
อ่า ครับ
เป็นไงพี่วันนี้ลูกเกม
ก็ดีครับก็ก็คิดว่าก็ต่อยได้ดีฮะตามที่
ตัวเล็กกว่าแล้วก็เรื่องกระดูกมวยก็เป็นรองเขาเป็นรองเกือบทุกอย่างวันนี้
กระดูกมวยก็ เออฮะ
ชนะได้เพราะเหลี่ยมตัวป่ะพี่
อ่าก็ชนะได้ด้วยด้วยสติฮะด้วยสมาธิ
อ่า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 
โดยอาศัยลูกชนะว่าจุดไหนเราจะชนะเขาได้
อ่าเป็นไงพี่ฟอร์มวันนี้
ก็คิดว่าก็ดีครับเดี๋ยวก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ครับพี่มองอนาคตของเด็กคนนี้ยังไงบ้างครับ
รอก็ดู ผมคิดว่าก็คงไม่ทิ้งหรือ อ่าตามพ่อตามรอยพ่อแล้วก็ตามรอยแสงหิรัญแน่นอนครับในเรื่องของแชมเปี้ยนหรือระดับแชมป์
อืมอืม ครับ เออโอ้ แฟนมวยถามมาเยอะก่อนหน้านี้ไปอยู่ไหนมาเหลี่ยมตัวดีขนาดนี้
ก็พูดถึงก็ยังต่อยมายังกระดูกยังไปรองเขาเยอะครับเราก็ค่อยๆสร้างจากภูธรไปครับวันนี้ก็ได้รับโอกาสในเรื่องของการต่อยคู่แรกก็ถือว่าก็เป็นอะไรที่ดีครับก็ก็สร้างกันต่อไป
ครับ อืม ครับ ครับ คือที่ผ่านมาต่อยแต่ภาคใต้ตลอดเลยมาต่อยในกรุงเทพกี่ไฟพี่
อ่ะก็ต่อย ต่อยในกรุงเทพนี้ยังไม่กี่ไฟครับ
เออ
รวมเลยแล้วก็ยังไม่กี่ไฟแต่ว่าเรื่องของพัฒนาการเรื่องของการเรียนรู้บนเวทีก็พัฒนาการได้เร็ว
ครับ อ่าอ่า อ่าอ่าอ่าน้ำหนักเท่าไหร่พี่วันนี้
วันนี้ร้อยร้อยเจ็ดครับ
อ๋อร้อยเจ็ดอ่าอ่าก็ติดตามเราไป
เอ่อร้อยแปดร้อยแปด
อ่าโอเคครับ
ตัวนี้ไปร้อยแปดร้อยเก้าถ้าร้อยเจ็ดมันจะ
อ่าก็อนาคตดีแน่นอนนะแฟนมวยก็คงจะ ติดตาละไฟนี้หลังจากที่ ไม่มีใครเคยเห็นมาเลยก่อนหน้านี้นะครับ ก็ติดตามไฟต่อไป นะเดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อย อ่ารู้สึกจะมีแผลแตกด้วยนะครับ สวัสดีครับน้องชายเป็นไงบ้างวันนี้หมดแดงไหม
ครับ อะไรครับ ก็มีอืด
แตกยกไหนเนี่ย
อืดนิดหนึ่งครับ
ปลายยกสาม
แตกยก ยก สาม ครับ
คนมาบวกศอก
ครับ
เป็นไงวันนี้รูปเกมพอใจไหม
ก็พอใจหยุดไปนานแล้ว
หยุดไปกี่เดือนนะครับ
ตั้งแต่กุมภาแล้ว
เจ็ดกุมภาต้นปีนู้นเลย
ใช่ครับ
ก็เกือบเกือบปีเหมือนกัน
ครับ
ประมาณเก้าเดือนสิบเดือน
ครับ
คู่ชกเป็นไงบ้าง
ก็เก่งมากแข็งครับ
แข็ง
ครับ
เราใหญ่ด้วยเนาะ
ใหญ่ครับ
เรามั่นใจตรงไหนว่าน่าเราชนะแน่ๆช่วง
ปัด ปัดเหลี่ยมครับ
ช่วงยกยกไหนคิดว่าเราชนะแน่
ยก
ทุกยก
<chuckles> ไม่ ไม่ไม่
เรารู้ไหมขึ้นมาเราไปลองเขาสองหนึ่ง
รู้ครับ
รู้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อแล้วตอนนั้นคิดอะไรอยู่
ก็สู้อย่างเดียวครับ
เออแล้วได้ฉีดเท่าไหร่ครับวันนี้
ห้าหมื่น ครับ
ห้าหมื่นจากใครอะ
จาก จากใคร
เซียนมวย
พี่หนึ่งครับ
เซียนมวยเซียนมวยน้ำหนักเท่าไหร่วันนี้
ครับ ก็ ร้อยเจ็ด ปอนด์ครับ
เป็นน้ำหนักเก่งของเราเลยไหมครับ
ก็ไม่ครับ
ขอสักร้อยแปดกำลังดีร้อยแปดร้อยเก้ากำลังดี
เท่าไหร่ต้อง อ๋อวันนี้ลดไปเยอะเหรอลดเยอะอ๋อต้องร้อยร้อยแปดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
ร้อยแปด
อ๋อ อย่างนี้แชมป์ร้อยช่องเจ็ดก็ต้องต้องเล็งๆไว้ละถ้าอย่างเงี้ยใช่ไหม
ร้อยแปดครับร้อยแปด
อ๋อโอเคเอาฝากแฟนมวยติดตามหน่อยครับ
ก็ติดตามผมในไฟต์ต่อ ๆ ไปด้วยนะครับ ผมจะทำ
เราเป็นลูกชายของ
วังวิเศษครับ
วังวิเศษพ่อเขาเชียร์อยู่ที่บ้านตอนนี้
ครับ
เป็นหลานของ
แสงหิรัญครับ
แสงหิรัญก็น่าจะยิ้มอยู่ที่ประเทศจีนตอนนี้ มีความสุขทั้งคณะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
อ่าครับเดี๋ยวรอลุ้นคู่สองครับคู่แรกก็จบ